สวัสดีครับ ผมเบลฮะ ถ่ายรูปกับแขกแจกรูปทันที วันนี้อยู่กับสีครามนะครับ ผมจะมาแนะนำว่าวิธีการใช้งานของมันเนี่ยใช้งานยังไงครับ ไปดูกัน วันนี้เราได้จำลองเหตุการณ์ในการใช้งานสีครามนะครับ ซึ่งบริการของเราเป็นบริการเสริมนะครับ เหมาะกับบ่าวสาวหรือเป็นงานอีเวนต์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานวิ่งหรืองานจักรยานนะครับ ที่ต้องการใช้การหารูปที่รวดเร็วนะครับ วันนี้จะมาโชว์การทำงานของสีครามกันครับ ไปดูกันฮะ วันนี้นะครับเราจะจำลองงานแต่งนะครับงานอีเวนต์นะครับโดยการถ่ายรูปหน้า backdrop นะครับโดยการใช้กล้องของเรานะครับ sync เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผ่านโปรแกรม Lightroom นะครับผมเวลาที่เราถ่ายรูปปุ๊บมันก็จะลงเข้า Lightroom ของเราก่อนนะครับทำการแต่งภาพนะครับผมปรับสีปรับแสงนะครับทุกอย่างนะครับเป็นระบบ auto นะครับโดยที่ไม่ต้องมีคนเฝ้าหน้าคอมพิวเตอร์เลยนะครับมันจะทำการแต่งภาพให้เราเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะ Export ภาพทั้งหมดครับเข้าสู่โฟลเดอร์นะครับซึ่งข้อดีของมันครับคือการ real time ครับเราจะได้รูปแบบ real time จริงๆครับกดปุ๊บรูปจะเข้ามาสู่โปรแกรมแต่งให้เรียบร้อยแล้วก็ Export ออกโฟลเดอร์ครับและหน้าที่ของ SiKram ครับเป็นการเอาโฟลเดอร์นั้นครับภาพทั้งโฟลเดอร์นั้นขึ้นออนไลน์ครับบนคลาวด์ของสีครามของเรานะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรูปแบบ real time ได้เลยนะครับและการใช้งานสีครามของเรานะครับผมหลังจากที่ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะครับเพียงแค่เราไปสแกนนะครับที่หน้า backdrop หรือหน้าบูธนะครับที่มี Qr Code ให้เราสแกนนะครับมันจะนำพาเราเข้าสู่สีครามนะครับเพื่อทำการค้นหารูปต่อไปนะครับข้อดีของสีครามครับคือการค้นหารูปตัวเองได้อย่างรวดเร็วและทันใจครับโดยปกติหนึ่งงานนะครับเราจะมีแขกมากมายมากหน้าหลายตานะครับผมการค้นหามันค่อนข้างจะยากมากนะครับซึ่งสีครามของเราครับจะมาตอบโจทย์และช่วยการค้นหาในส่วนของตรงนี้นะครับโดยการตรวจจับใบหน้าของเรานะครับหรือที่เขาเรียกว่า detect นะครับโดยการคัดรูปของเรานะครับออกมาเฉพาะรูปของเราเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะงานวิ่งนะครับหรืองานจักรยานที่มีผู้คนเข้าร่วมการแข่งขันค่อนข้างเยอะๆนะครับแล้วเวลาที่เราต้องการจะหาภาพตัวเองในงานงานนั้นนะครับมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการหารูปตัวเองค่อนข้างจะนานนะครับแต่สีครามจะมาช่วยคุณครับซึ่งสีครามครับจะใช้การค้นหารูปแบบสองระบบนะครับคือระบบที่เราถ่ายรูปหน้าตัวเองลงไปเพื่อทำการค้นหานะครับอีกหนึ่งระบบนะครับเราใช้รูปของเรานะครับหน้าของเราเองเพื่อทำการค้นหารูปตัวเองในสีครามครับและทำการดาวน์โหลดรูปภาพนะครับเอาไปอัพในแพลตฟอร์มต่างๆของเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วเลยครับซึ่งสีครามนะครับสามารถใช้ได้สองระบบนะครับเป็นการต่อสายจากกล้องสู่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับแบบ real time และอีกหนึ่งวิธีนะครับคือการเอา memory นะครับมาเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราจะทำการแต่งภาพ auto และอัพเข้าสู่สีครามอีกหนึ่งวิธีครับไม่ว่าจะช่างภาพ สี่ห้า คนครับทำงานรวดเร็วทันใจแน่นอนครับผมและนี่คือสีครามครับผมสีครามยังมี cloud นะครับไว้เพื่อนๆสามารถเก็บไฟล์ข้อมูลไฟล์รูปภาพของเพื่อนๆแต่ละวันแต่ละเดือนเอาไว้ให้เพื่อนๆได้โหลดเอามาทำงานต่อกันได้ด้วยนะครับติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สีครามนะครับผมสีครามแฟนเพจและสีครามที่เว็บไซต์ได้เลยครับผมสวัสดีครับ